เธอบอกว่าต้องแต่งหน้าใหม่เธอบอกว่าฉันไม่ใช่ไฟเสื้อผ้าผมดูแล้วไม่โอเค แต่ฉันต้องเปลี่ยนให้หมดจะต้องตั้งอกตั้งใจดูก็กลัวว่าเธอต้องเปรี้ยวให้ถูกใจ ตัวสวยต้องแต่งหน้าให้ใส เหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันใช่ไหม เล่นมาบนการทำใจฉันเลย อย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ใช่นะบ๊ายบายอย่างฉันไม่ยอมหรอกนะเสียใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากฟังตามกันได้ด้วยนะคะ ที่เธอทำผมสมัยใหม่ไม่มีจะเข้าตาที่เธอจะว่าอะไรก็จะ ว่าฉันจะเงียบมาตั้งนานอยากให้เธอตายที่สักครั้งฉันคงจะหาที่หน้าหลอกเธอ ต้องตัวให้สวยต้องแต่งหน้าให้ใจ มันฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันที่ไหน เล่นมาบนความใจฉันเลย อย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ใช่นะบ๊ายบายอย่างฉันไม่ยอมหรอกนะเสียใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ต้องแต่งหน้าให้ใส มันฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันที่ไหน เล่นมาบนใจจนใจฉันเลย อย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาไม่ได้อย่างใจไม่ใช่นะบ๊ายบายอย่างฉันไม่ยอมหรอกนะเสียใจไม่ต้องสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้อย่า ไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ใช่นะบ๊ายบายอย่างฉันไม่ยอมหรอกนะเสียใจไม่ต้องสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ ตุ๊กตาบลาย
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้การต้อนรับแบบอบอุ่นสุดๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของแกรนนะคะแฟนคลับของเจนนะคะแฟนคลับพี่ป๊อปแล้วก็พี่จียอนด้วยนะคะก็ ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ เอาละค่ะโอ้ยขอบคุณมากจริงๆค่ะคริสปี้ครีมนะคะ อ้วนกันไปเลยทีเดียวฝากไว้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ ฮะ <laughs> เอาละค่ะก็ก่อนจากไปนะคะแกรนก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งนะคะมาฝากกันนะคะเป็นเพลงที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากทุกๆคนเลยนะคะนั่นก็คือเพลงเธอเป็นแฟนฉันนะค่ะ
ได้จับมือตอนหน้าใครการร้องไห้ตอนฝนพรำเขาจะถามว่าอยู่ไหนรู้สึกคิดถึง วันอะไรที่สำคัญให้ของขวัญสักนิดหนึ่งไปดูหนังนั้นซึ้งๆสองต่อสองบ้าง พูดว่าไม่ได้ละค่ะเอื้อมมาแตะที่หน้าผากถามสักนิดว่าตอนนี้รู้สึกแบบไหน เอารูปขึ้นบนหน้าจอมาเสียบอกว่าเท่าไหร่เรื่องน้ำเจ้าข้างในให้ฉันใจได้ อะไรที่คนที่รักเขาทำกัน เธอไม่เคยทำให้ฉันสักนิดเลยเป็นคนที่คุณแต่กลับไม่เคยจะได้ความเข้าใจปล่อยให้เหงาเธอเป็นแฟนฉันนะ ทำไมเธอถึงมาเข้าไป วัน ไม่ห่วงใยไม่เคยมองกัน ไม่ให้น้อยใจที่ยังไง มีแต่ใจให้นะ ไม่ดูแลนี้ใครกันจะทำไว้ นี่เธอยังอยากเป็นแฟนฉันไหม ช่วยตอบมาสักคำ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่กับใครที่แสนดีที่กับฉันไม่เห็นใจเธอไปหาใครกับใครรักกับแต่ฉัน แค่ยังไม่สับสายตาเธอก็อย่ามาว่ากันเธอให้ฉันนั้นจะทำยังจะทำได้ อะไรที่คน รักเขาทำกัน ทำไมเธอทำให้ฉันสักนิดเลยเป็นคนที่คุณแต่กลับไม่เคยจะได้ความสนใจจะปล่อยให้เหงาเธอเป็นแฟนฉันนะ ทำไมเธอทำมาเข้าไป มา ไม่ห่วงใยไม่เคยมองกัน ไม่ให้น้อยใจได้ยังไง มีจิตใจอย่างไร ไม่ดูแลอย่างนี้ใครกันจะทนไหว นี่เธอยังอยากเป็นแฟนฉันไหม ช่วยตอบมาสักคำ
ขอบคุณมากค่ะ เอ่ย ไม่ได้วอมานะคะ
เธอเป็นแฟนฉันนะ ทำไมเธอถึงมาเข้าไป มา ไม่ห่วงใย ไม่เคยมองกัน ไม่ให้น้อยใจได้ยังไง มีจิตใจอย่างไร ไม่ดูแลอย่างนี้ใครกันจะทนไหว นี่เธอยังอยากเป็นแฟนฉันไหม ช่วยตอบมาสักคำ
ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ย นี่จริงๆต้องบอกว่าเธอเป็นแฟนฉันนะวันนี้เนี่ยกะจะมาร้องอย่างเดียวไม่เต้นนะคะ แต่ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> เราก็ต้องขอบพระคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ทุกคนให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ไว้เจอกันงานหน้าคราวต่อไปอีกนะคะเอาละค่ะ ก็สำหรับคนต่อไปนะคะที่จะมาโชว์นะคะ ก็เป็นพี่สาวของแกรนเองนะคะ เป็นนักร้องหน้าใหม่ของค่าย Exact ของเราเลยนะคะ เป็นสัญชาติเกาหลีแต๊ะๆเลยนะคะ นั่นก็คือพี่จียอนนั่นเองค่ะ